เต็มคอเลยพี่น้อง โอ้สวยงามแฮง ครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะ ลงชื่อผาพางบ่าวต้องเลยว่างั้นนี่ นั่งนิ่ง ดีอยู่ แนมบ่เห็นบ่าวต้องเนาะครับเนาะลงก็ลงใกล้คนโพด เอาเดี๋ยวบ่าวต้องพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวต้องพาไปเบิ่งพี่น้อง นี่สิเป็น เดิ่นขี้ดินเขาเจ้าถมใหม่ใหม่เนาะครับเนาะ เต็มคอเลยพี่น้อง โอ้สวยงามแฮง ครับ นี่ครับผม งามเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับผมนี่ทุ่งไร่ ทุ่งนานะครับ สวยๆเนาะครับถึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต้องนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เสร็จซูชิไปหนึ่งแต้มเนาะครับเนาะ